หมู่ผมที่อัยการรุ่นเดียวกัน พากันส่วนกันนะ ว่านะครับอัยการรุ่นรุ่นของผมครับส่วนกัน ผู้ใดบ่เข้ากันแล้วแต่สมมุติเจ้าอะเนาะเอ๊ะ บ่แล้วครับผู้พิพากษาบางคนบ่รับเงินเด้อ บ่รับเงินเขาเรียกว่าเงินใต้โต๊ะนะเขาเจ้าเอิ้น เข้าใจไหม นี่นี่เมื่อไรยาวอะไรกูรำคาญ คือของของซักนี่คดีมันอยู่บ้านดุงนี่ครับ ผมให้หมู่ผมนี่ครับผมยืนอยู่ตรงนี้ ลุ่มซะก่อนเห็นไหมครับ เออถ้าเบิ่งดีได้แล้วว่า อันนี้ หมวดสมศักดิ์ บ่แม่น ร้อยเว้น ห้าหมื่น กูบ่ได้จักบาทมันเอาขึ้นหมดเข้าใจไหม ผู้พิพากษาบักศักดิ์เอ้ย เอาขึ้นหมดเข้าใจไหม บักศักดิ์นั่นล่อย่า หมู่ผมบอกเข้าใจไหมล่อย่าเนี่ย ล่มเทื่อแรกเทื่อสองเทื่อสามจับผมซะเออแบบนี้เลยแบบในหนังเออ จับผมซะ เข้าใจไหม เห็นไหมแล้วเขาเจ้าได้มาว่า มาถามปิยพรธนิยมว่าเนี่ย เจ้าคือแต่งเรื่องนี่แท้ แต่งเรื่องว่าไปยืมหนังสือ เขาเจ้าเลยว่ามันบ่สมเหตุสมผลบักซักรู้แล้วมันบ่สมเหตุสมผล ซักก็รู้ว่าบ่สมเหตุสมผล โลกซักเนี่ยรับสารภาพเอาแต่ว่าตอนคุยกับเรา บ่แล้ว ครับ เราว่า ถ้าคุยแบบบักซักน่ะได้ เข้าใจไหมแต่คนบ่เห็นหลาย เข้าใจไหมแล้วก็ปิดข่าว ปิดข่าวว่าบักนี้อยู่ข้างในตลอด เห็นไหมเออ เห็นไหมเออ แล้วรถก็เลยว่ากูบอกว่าให้เหลือสามสิบเมตรเห็นป่ะ หลานกูเห็นป่ะล่ะเออ สามสิบเมตรแล้วตอนนั้นอักษรช่างดีก็เป็นบอกว่าเป็นสายไปล่อซื้อ เราก็ทำท่าว่ายิ่งอีนี่ถิ่มก็ได้แล้วมึงอย่ายางดูเข้าใจไหมยิ่งอียิ่งอีมุกถิ่มนี่ครับ แล้ววันที่นี้เบื้องนี่ดีสายของศักดิ์ที่ว่า พี่ แมนมัด ถ้าเบื้องหน้าสายของมันจะขายยาบ้า บักศักดิ์จับได้ปั๊บ มาจากหมงบักหมงบักเป็ด บักลังบักยัน อีมุกบักจวบ บักจวบ มันเป็นบ้านตำรวจกันใช่ไหมหลังนี่รู้อยู่ ใช่ไหม อันนี้ตำรวจก็ได้ครับนั่นครับอันนี้นาดอต นาดอตขั้นในบุญครับนี่ครับพระลุงเสียนพระลุงเพี้ยนเนี่ย นั่นนี่ เห็นไหมเห็นไหม เบิ้งมาที่นี่ป่าใหม่พี่ลำพรก็เลยว่าถ้ามึงมีอีกกูเอาสู้เขาแท้มั้งครับ นี่ครับหมู่ป่าใหม่พี่ลำพรครับหมู่แท้ๆนะครับ ครับสองคนนี่ครับ นี่ครับที่ขีดไว้ครับหมู่กันแท้ๆครับนั่นแหละ ครับหมู่กันแท้ๆนะครับครับสองคนนี้ครับ เราเลยว่าว่าป่าไม้ตะกี้ เลี้ยงควายเนี่ยบ่แม่นอยากให้เราได้กับเพิ่นนะครับครับได้กับลูกของจุฬาภรณ์พูนอ้วนภาพอยู่นี่ครับครับให้เราได้ครับได้แล้วบ่ต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ได้เพราะเราเป็นคนขยันนะ เราบ่ได้ได้เมียเท่านี้บ่บ่ได้ได้เท่านี้ครับแต่ว่าเราตัวว่าได้ ครับเราว่าขี้คร้านรับผิดชอบ ครับ